สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆน้องๆ ทุกท่านทาง YouTube ทางเพจ Facebook รถไมคโครบังคับนะครับ วันนี้ผมร้าน APK- RC Thailand มา รีวิวรถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น รถจากทางลูกค้านะครับ ส่งเข้ามาแปลง รถคันนี้นะครับ เดิมๆก็คือเป็นรถ ที่ผลิตจากทางจีนเป็น huina ห้าแปดศูนย์ หรือ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ที่เราเรียกกันนะครับ รถตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกสเกลหนึ่งต่อยี่สิบ ตามที่เราเข้าใจกันนะครับ ก็จะเป็นรถไซส์เล็ก นะครับ ก็ส่งมา ทำระบบไฮดรอลิก ทำระบบไฮดรอลิกนะครับ เปลี่ยน boom arm มุ้งกี่เป็นงานเหล็กนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเหล็กเป็น steel เป็นเหล็ก นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนรีโมทเปลี่ยนรีโมทเป็น Radio Link เอ ที เก้า เอส แล้วก็ทำสีใหม่ ทำสีเป็นสีของทางค่ายโกเบ ส่วนสีที่เราใช้พ่นให้ก็เป็นสี ทู เค สีขั้นตอนเดียวนะครับ เป็นสีที่ มีความยึดเกาะ ดีเยี่ยม นะครับ ก็รายละเอียดโดยรวมของตัวรถเนี่ยเราก็ ไม่พูดถึงเนาะ เพราะว่าเราก็เคยรีวิวไป หลายครั้งแล้วนะครับ ในส่วนของโมเดลนี้นะ ก็เดี๋ยวให้ดูรูป ใกล้ๆนะครับ ตัวสายไฮดรอลิกขนาด สาม มิลข้อต่อ fitting ขันเกลียวนะครับ มีฝาปิด ตัว สลักนะครับ ก็ใช้ แผ่นเพจปิดทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้สติกเกอร์เราไม่ได้แปะให้นะครับ เพราะว่าใน scope งานก็คือเรา ไม่ได้คุยกันเรื่องสติกเกอร์ นะครับ คุยกันเรื่องเปลี่ยนสีอย่างเดียว ตัว body ตัว frame ตัว track เป็นงาน die-cast นะครับ เป็นอลลอย die-cast นะครับ จริงๆรุ่นนี้นะครับก็ หลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่ามันเป็น เหล็กทั้งคัน หรือเรียกว่าเป็นเหล็กทั้งคัน แต่จริงๆต้องย้ำก่อนนะครับว่า มันไม่ใช่เหล็กนะครับ รถเดิมๆที่มาจากจีนเนี่ยมันไม่ใช่เหล็ก แต่มันเป็นโลหะ เป็นโลหะอลลอย die-cast นะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นโลหะอลลอย die-cast ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันขึ้นรูปในแม่พิมพ์เนี่ยค่อนข้างง่าย นะครับ แล้วก็รายละเอียด ค่อนข้างดี นะครับ ตัวใบ track ก็เหมือนกันนะครับ ใบ track ก็เป็น alloy die-cast เหมือนกัน ก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะ ข้อดีของมันก็คือน้ำหนักไม่เยอะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาจะไม่แพง ราคาก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาท สองพัน นะครับ ต่อ track สองข้าง แต่จริงๆอะไหล่รุ่นนี้ผมไม่ได้นำเข้ามาขายนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่ามีใบ track ไหม ผมกำลังจะพูดถึงปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ตัวโมเดลรุ่นนี้นะครับ เวลาใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ยิ่งถ้าเราเดินบ่อยๆเนี่ย ตัว track ที่เป็น เป็น zinc die-cast หรือเรียกว่า alloy die-cast เป็นโลหะ die-cast เนี่ย ตัวนี้นะครับ มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเดินบ่อยๆ เดินเยอะๆ ตัวสลัก track นะครับ มันจะหลวม จากนั้นทำให้สลัก track ถอนหรือสลัก track ขยับเลื่อนนะครับ เลื่อนออกไปเหมือนสลัก track จะหลุดอะไรประมาณนั้นนะครับ เมื่อหูของ track chain เนี่ย มันรับแรงเพียงสลักด้านเดียวนะครับ ก็จะทำให้ใบ track ตัวนี้ขาดนะครับ ในรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ในรถใหม่รถมือหนึ่งที่เราเล่นเนี่ย หนึ่งถึงสอง เดือนแรกอาจจะไม่เจอปัญหานี้นะครับ แต่ถ้าผ่านไปอาการใบที่หนึ่งเริ่มขาดเมื่อไหร่นะครับ เริ่มมีใบที่หนึ่งขาดเมื่อไหร่ ใบที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะตามมาเร็วมากนะครับ จะขาดแบบต่อๆกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเริ่มหมดอายุนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็ก็เล่นได้ในในราคานี้นะครับ บางคนเข้าใจว่าตัว body ตัวเนี้ยนะครับ โครงสร้างทั้งตัวเนี่ยเป็นเหล็ก ต้องย้ำก่อนนะครับว่า huina หนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ วี สอง วี สาม วี สี่ อะไรเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ body เหล็กนะครับ อย่างที่ทุกคนเข้าใจกัน ทุกคนจะโทรมาถามว่า คันนี้เป็นเหล็กทั้งคันใช่ไหมนะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เหล็ก จะมีงานเหล็กเฉพาะงานที่เราอัปเกรดเข้าไปก็คือตัว boom arm มุงกีตัวนี้คือเหล็กคือ steel จริงๆนะครับ คือสมัยนี้ต้องพูดกันว่าเหล็กจริงๆ <laughs> เพราะว่ามีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันหลายอย่างนะครับ คือบางคนเนี่ยเคาะเคาะ body นะครับ ดังแก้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 งนะครับ เราก็เรียกว่าเหล็ก แต่จริงๆเหล็กก็คือเหล็กนะครับ โลหะ ก็คือคือการเรียกว่าโลหะเนี่ยคืออาจจะเรียกในกลุ่มของวัสดุที่เป็นรวมถึงเหล็ก รวมถึงอลูมิเนียม รวมถึงตะกั่วทองเหลืองทองแดงอลูมิเนียมอะไรพวกนี้เราก็เรียกว่าโลหะได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเฉพาะเจาะจงว่าเป็นเหล็กหรือ steel เนี่ย อันนี้เป็นการระบุชื่อแบบเฉพาะเจาะจงนะครับว่ามันคือเหล็ก เหมือนการที่เราเรียกว่าอลูมิเนียม อลูมิเนียมจริงๆก็คืออยู่ในกลุ่มของอ่าเขาเรียกอะไร อยู่ในกลุ่มของโลหะ จะเรียกกันว่าโลหะก็ได้นะครับ ทองเหลืองก็อยู่ในกลุ่มของโลหะ นะครับ ทีนี้การที่เราจะ เรียกเจาะจงลงไปว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ นั่นคือเราเราเรียกเจาะจงไปเลยว่ามันคืออลูมิเนียม มันคือ steel มันคือเหล็ก นะครับ โอเคนะครับ พอดีขออนุญาตเสริมตรงนี้เข้ามาสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปตรงนี้แล้วได้เกิดความเข้าใจตรงกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลอง test รถให้ดูกันนะครับ ตัวรถที่ผมออกแบบไปนะครับ ทุกคัน ในสเกลนี้ในโมเดลนี้นะครับ จะออกแบบให้ใช้กับแบตเตอรี่สองเซลล์เท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่สองเซลล์นะครับ อันนี้ก็เป็นแบตสองเซลล์นะครับ แต่เป็นแบตของทางร้านนะครับ ทางร้านเองก็ก็ไม่ได้ว่า ใช้แบตอะไรดีนะครับ แบตธรรมดาคือเก็บเก็บมาสามเซลล์บวมหนึ่งเซลล์แล้วก็ผ่าให้เป็นสองเซลล์นะครับ เพื่อมาใช้งาน จริงๆตัวแบต ขนาด สองพันสองร้อย หรือ สองพันห้าร้อย เนี่ยสามารถลงในบล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าแบตก้อนนี้อาจจะ ตึงๆนิดนึงนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น power switch ดูที่ตัวรีโมทนะครับ รีโมทคอนโทรลเป็น Radiolink เอ ที เก้า เอส แปลง แปลง stick ตัวเดินด้านหลัง ตัวคือตัวนี้นะครับ แปลง stick ตัวเดินด้านหลัง เพื่อนๆที่สนใจตัวแปลง stick ตัวนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ครับ ชุดละ สี่ร้อย ติดตั้งได้เลยไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะไม่ต้องแปลงนะครับ ถอดของเก่าออกเอาของใหม่ใส่เข้าไป แค่นั้นจบครับ ตัวนี้นะครับ stick แปลงตัวเดิน ถามว่ามันแปลง แปลงยังไง ก็คือแปลงให้มันสามารถดีดกลับ center นะครับ เวลาเราโยกเดินหน้า เราปล่อยมือมันจะกลับ center เอง ดึงถอยหลังเข้าหาตัวนะครับ กลับ center เอง โอเค วิธีการเริ่มต้นเล่นนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ ให้เราหมุน volume วี อาร์ เอ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า วี อาร์ เอ วี อาร์ บี ให้เราหมุน volume วี อาร์ เอ ทวนเข็มนาฬิกาให้สุดนะครับ จากนั้นเปิดรีโมท รุ่นนี้เปิดไม่ได้นะครับ ขึ้น ที เอส อาร์ position นะปิดรีโมทก่อนนะครับ ดึง stick ด้านซ้ายลงสุดนะครับ เปิดรีโมท โอเคครับ จากนั้นเสียบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ เปิดที่ตัวเปิด power switch ก็จะมีเสียง sound beep อะไรขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจาก sound beep จบแล้วเนี่ยก็คือพร้อมใช้งานแล้ว จริงๆถ้าเราใช้แบตก้อนเล็กเนี่ยก็สามารถที่จะปิด ปิดฝาตัวนี้ได้นะครับ ปิดฝาตัวนี้ได้เลย แบตเดิมที่เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตของตัวที่ติดรถมากับโมเดลเดิมเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผม test นี่ก็ผมเปิดฝาไว้อย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่าฝามันปิดไม่สนิท โอเค นะครับ จากนั้นเปิดปั๊ม เปิดปั๊ม เปิดเท่าไหร่ เปิดขึ้นมาสักประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ แนวของ mark ตรงนี้นะครับ อยู่ตรง สิบสองนาฬิกา หรือเปิดมาครึ่งหนึ่ง นะครับ จากนั้นก็เล่นได้เลยครับ หรือถ้าเกิดว่าความเร็วมันยังไม่พอใจเรานะครับ เราก็สามารถเร่งขึ้นไปได้อีกนะครับ ปิดปั๊มนะครับ หลังจากเราเล่นเสร็จแล้วก็ปิดปั๊ม เรียบร้อยนะครับ ก็ ในการอัปเกรดเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่ามันมันมีข้อดียังไง นะครับ ในการอัปเกรด ตรงนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือเอ่อ ตัวระบบไฮดรอลิกนะครับ มีกำลังมีพละกำลังสูงกว่าระบบ servo เดิมๆที่ติดมากับรถ เยอะกว่าประมาณ สองถึงสาม เท่าตัวนะครับ แล้วก็เรื่องของความทนทานนะครับ ความทนทาน เราจะเจอปัญหา กับรถเดิมๆนะครับ เรื่องของ ตัว ชุด servo ตรงนี้นะครับ ที่ติดตั้งอยู่ของเดิม มีปัญหาเรื่องเกลียวรูด เรื่อง บอร์ด control ไหม้ นะครับ เรื่องความเร็ว ในการ feed ของสกรูของชุดเดิมนะครับ ความเร็วมันช้า นะครับ ปัญหาหลักๆที่เราจะเจออยู่กับของเดิม เรื่องพละกำลัง ไม่เยอะนะครับ ในรุ่นของเดิม ในระบบไฮดรอลิกนะครับ ก็จะ แก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ก็ จะเพิ่มกำลังตักเพิ่มความเร็ว นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเอวนะครับ ตัวเอวเนี่ยผมก็จะมีชุดอัปเกรดที่เรา ออกแบบสร้างขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้ส่งขายไปทั่วโลกนะครับ ตัวชุดเอวที่ผมออกแบบขึ้นมานะครับ ตอนนี้ต้องเรียกว่าขายทั่วโลกเลยนะครับ ตอนนี้ส่งไปขายที่ ประเทศ อะไรเอ่ย สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เยอะเหมือนกัน ปีนี้ก็ส่งไปน่าจะเกือบเกือบร้อยชุดแล้วครับ ตัวชุดเอวนะครับ เดี๋ยวให้ดูชุดเอวนิดนึง ชุดเอวเนี่ยที่อัปเกรดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะอย่างนี้เลยนะครับ แข็งแข็งปึ๊กปึ๊กลื่นๆเลย นะครับ ไม่มีขยับนะครับ ก็โอเค ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนที่ติดตามผลงานของ APK นะครับ สวัสดีครับ